ก็ขอธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ทางรายการอยู่เย็นเป็นสุขจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยได้มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย แล้วก็ในวันนี้ทางรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็ได้ นิมนต์แล้วก็เจริญพรทางตัวผมเองคือตัวอาตมาภาพมาพบปะกับท่านผู้ชมรายการ วันนี้ โดยในวันนี้เราจะพบปะกันในประเด็นหรือหัวข้อที่เป็นเรื่อง ชีวิตชีวิต แล้วก็เป็นเรื่องธรรมะที่เราจะคุยกัน ในรายวัน โดยเฉพาะเป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง ความเครียด วันนี้เราจะคุยกันในประเด็นว่าพระพุทธศาสนากับความเครียดนั้น เราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรอย่างเรียกกันว่าทำให้เกิดการพัฒนาการ แน่นอนในชีวิตประจำวันของเราเวลาเราทำงาน เวลาเราเรียนหนังสือ เวลาเราใช้ชีวิต เราก็จะมีเรื่องมีราว มีประเด็น มีให้เราคิดสารพัดเรื่อง ฉะนั้นเวลาเราจะอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา เราเรียนหนังสือ เราได้รับการมอบหมายงาน เราก็อาจจะต้องมีความเครียดในการเรียน หรือแม้กระทั่งการทำงาน หรือการใช้ชีวิต เมื่อเราอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น เชื่อมั่นว่าทุกคนย่อมจะต้องมีความเครียดแน่นอน ไม่เครียดมากก็เครียดน้อย ฉะนั้นเวลาเราคุยกันเรื่องการศึกษา การทำงาน หรือการใช้ชีวิต เราย่อมมีความเครียดแน่นอน พร้อมกันนี้ในบรรยากาศของโลกโลก เราก็ทราบกันดีครับว่า ในเรื่องของความวิตกกังวล ในเรื่องของความเครียดนั้น เป็นโรคประการหนึ่ง หรือเป็นบรรยากาศประการหนึ่งที่ อยู่ในสถานการณ์ที่เราชาวโลกซึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องแสวงหาการเยียวยาให้ได้ ในขณะเดียวกันการเยียวยาความเครียด หรือการเยียวยาโรคอื่นๆ ซึ่งอยู่ในบรรยากาศการเรียนการศึกษาหรือการทำงาน ทางวิทยาศาสตร์ก็ใช้ยา แล้วทางสังคมศาสตร์ ทางมนุษยศาสตร์ หรือแม้กระทั่งทางศาสนา โดยเฉพาะศาสนาในประเทศไทย ก็คือพุทธศาสนาเนี้ยเรามีหลักคำสอน เรามีหลักการ เรามีวิธีการดำเนินการจัดการความเครียดอย่างไร ฉะนั้นในวันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุขจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ที่ได้พบปะกับทุกท่านในวันนี้ก็ขอตั้งยติว่าเป็นพระพุทธศาสนากับความเครียด แน่นอนเวลาเราพูดถึงเรื่องความเครียด คงไม่มีใครหนีพ้น จะเครียดมากเครียดน้อย แล้วหลักคำสอนในพุทธศาสนาที่เราทราบกันดีก็คือมาจากพระไตรปิฎกซึ่งประกอบไปด้วย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งประกอบไปด้วยพระสูตร พระวินัยแล้วก็พระอภิธรรม ฉะนั้นในวันนี้เราจะนำหลักคำสอนในพุทธศาสนาก็คือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยเรามาคุยกันว่าถ้าเราจะเยียวยาเราจะพัฒนาเราจะบำบัด ด้วยหลักคำสอนในพุทธศาสนานั้นเราจะทำอย่างไร ในพุทธศาสนานั้นไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการระดับประเทศไทย หรือนักวิชาการระดับโลก เขาก็ยอมรับกันว่าหลักคำสอนในพุทธศาสนานั้นเป็นหลักคำสอนที่ประกอบไปด้วยเหตุและผล ฉะนั้นการจัดการความเครียด ตามหลักคำสอนในพุทธศาสนานั้น เราสามารถใช้หลักคำสอนที่นำเสนอเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรคือเหตุอะไรคือผล หลักคำสอนในพุทธศาสนานั้นไม่ว่าจะเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ดังกล่าวที่มาจากพระไตรปิฎกนั้น ถ้ารวมๆแล้วก็คือหลักแห่งเหตุและหลักแห่งผล ขออนุญาตยกตัวอย่างหลักการหนึ่งในพุทธศาสนาที่ใครๆก็พูดถึงว่าเป็นหลักที่ประกอบไปด้วยเหตุและผลก็คือหลักอริยสัจสี่ ในกรณีความเครียดเราสามารถใช้หลักคำสอนเรื่องอริยสัจสี่มาบริหารจัดการได้ หลักคำสอนในพระพุทธศาสนาที่เราเรียกกันว่าหลักอริยสัจสี่นี้ก็คือประกอบไปด้วย ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ซึ่งเราเรียกกันว่าหลักแห่งความจริงอันประเสริฐ แต่วันนี้คงไม่ได้ไปอธิบายขยายความแบบนั้น แต่อยากจะบอกว่าหลักอริยสัจสี่ซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคนี้ก็คือหลักแห่งเหตุและผล หลักทุกข์ แล้วก็หลักนิโรธก็คือหลักผล ส่วนสมุทัยและก็มรรคก็คือหลักเหตุ ฉะนั้นเวลาเรามองในเชิงของมิติหลักคำสอนในพุทธศาสนากับความเครียดเนี้ยเรามองหลักเหตุและผลผ่านหลักคำสอนเรื่องอริยสัจสี่เนี้ยสามารถทำให้ความเครียดของเราลดลงได้ ถามว่าจะลดลงได้อย่างไร แน่นอนหลักคำสอนอันความจริงอันประเสริฐสี่ประการเนี้ยเราจำแนกเป็นเหตุและผล เราจะสามารถนำหลักคำสอน สี่หลักนี้แล้วก็ย่อลงเป็นเหตุและผลเนี้ยมาใช้จัดการกับความเครียดได้ดังนี้ หนึ่ง เราต้องรู้ก่อนครับว่าเรามีความเครียดเพราะอะไร ซึ่งก็คือหลักสมุทัยนั่นเอง ตัวหลักสมุทัยเนี่ยคือหลักที่เป็นต้นเหตุแห่งความเครียดเลย คืออะไรครับ ก็คือกามตัณหา ภวตัณหา แล้วก็วิภวตัณหา กามตัณหาก็คือ อยากจะมี อยากจะได้ ถ้าแปลรวมๆว่ากามตัณหาก็คืออยากจะ ก็คือเรียกว่าอยากในสิ่งที่เราต้องการ เช่น อยากจะได้รูป อยากจะได้เสียง อยากจะได้รสตามที่เราต้องการ อันนี้เขาเรียกกันว่าเป็นกามตัณหา ส่วนภวตัณหาก็คือความอยากมีอยากเป็น อยากมีตำแหน่งนั่น อยากมีตำแหน่งนี่ อยากเป็น คนนั้นคนนี้ อันนี้เขาเรียกกันว่าภวตัณหา ส่วนวิภวตัณหาก็คือความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ซึ่งจะอยู่ในภาวะของการอาจจะเป็นเรื่องของการได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการ ฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือถ้ามองจากกรอบหลักคำสอนในพุทธศาสนาก็คือ ตัวสมุทัยในหนึ่งในสี่ในใน ในอริยสัจสี่เนี้ยก็คือตัวเหตุของการมีความเครียด เครียดเพราะว่าอยากจะได้สิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างหรือว่าสิ่งของที่เราต้องการเป็นต้นเลยหรือแม้แต่เครียดเพราะว่าอยากจะมีอยากจะเป็นเช่นอยากจะมีตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี่พอไม่ได้เป็นก็เครียดแล้วก็พอต่อมาอีก ได้เป็นในสิ่งที่ไม่อยากจะเป็นก็เครียดอีก นี่คือสาเหตุรวมๆของการมีความเครียด แน่นอนตามหลักคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราไม่สามารถวิเคราะห์เจาะลึกว่าความเครียดของเรานั้นมาจากอะไรหรือมาจากสมุทัยตัวไหนคือกามตัณหาภวตัณหาหรือวิภวตัณหาแล้วเราก็ไม่สามารถจัดการความเครียดได้ แน่นอนเรามองจากกรอบพุทธศาสนาการรู้ว่าเรามีความเครียดนั้นถูกต้องแล้วแต่การที่เราไม่สามารถจะรู้ว่าความเครียดของเรานั้นมาจากสาเหตุอะไรนั้นเครียดกว่า อันนี้คือประการหนึ่งฉะนั้นก็คือถ้าเรายังไม่รู้ว่าความเครียดของเรามาจากสาเหตุอะไร โดยเฉพาะมาจากกามตัณหาภวตัณหาหรือวิภวตัณหาเราก็ไม่สามารถแก้ความเครียดได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถวิเคราะห์เจาะลึกได้ว่าความเครียดของเรานั้นมาในรูปแบบสมุทัยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ในอริยสัจสี่แล้วมาจากปีกย่อยก็คือเป็นมาจากกามตัณหาหรือไม่หรือภวะหรือวิภวะตัณหาเราก็จะสามารถบริหารจัดการได้ต่อไปฉะนั้นสรุปง่ายๆว่าประการที่หนึ่งถ้าเราจะจัดการความเครียดผ่านหลักคำสอนในพุทธศาสนาคือเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีความเครียดเพราะอะไรโดยเฉพาะมาจากสาเหตุอะไรก็คือสมุทัยซึ่งจำแนกเป็นสามประการดังกล่าว ส่วนประการต่อมาเมื่อเรารู้แล้วมันไม่สามารถที่จะจบสิ้นได้ความเครียดเนี้ย เมื่อเรารู้แล้วเราต้อง ขยับฐานะขึ้นมาว่าเมื่อสาเหตุมาจากหนึ่ง สองและสามประการใดประการหนึ่งในนามของกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหาเราก็มาทำความรู้จักมันว่าเราเครียดเพราะกามตัณหาก็คืออยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นตามรูปตามร่างหรือตามความรู้สึกหรือตามเสียงที่เราเรียกกันว่า เราอยากจะได้อะไรบางอย่างที่เราต้องการ แล้วในขณะเดียวกันหรืออยากจะได้ตำแหน่งหรืออยากจะได้สิ่งอื่นก็แล้วแต่ซึ่งรวมในสามประการดังกล่าวเราก็มาวิเคราะห์กันต่อแล้วถามว่าถ้าเราจะวิเคราะห์เจาะลึกต่อไปอีกว่า เราทราบว่าเมื่อมันมาจากเช่นนั้นแล้ว เราจะแก้ความเครียดผ่านตัณหาสามนี้อย่างไร ในทางพุทธศาสนาท่านนำเสนอไว้ว่าเราจะต้องนำมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางอันประเสริฐฉะนั้น มีแปดข้อนั้น มีองค์ประกอบทั้งแปดแต่ว่าเป็นมรรคเดียววันนี้ก็เลยนำเสนอประเด็นที่เป็นประเด็นหลักก็คือว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาความเครียดผ่านจากสาเหตุสมุทัยก็คือตัณหาสามเนี้ยเราต้องเริ่มต้นด้วยประเด็น ตัวสัมมาทิฏฐิเป็นอันดับแรกและเป็นประเด็นสำคัญด้วย ถ้าเรายังไม่เกิดสัมมาทิฏฐิในประเด็นความเครียดที่มาจากตัณหาสามในบริบทของสมุทัยแล้ว ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ ฉะนั้น ธรรมะในวันนี้ที่มาจากในนามของรายการอยู่เย็นเป็นสุข จากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยนี้ก็อยากจะฝาก ก็อยากจะเจริญพร อยากจะแจ้งไปยังทุกท่านว่า ทุกคนมีความเครียดแน่นอน ถ้าเราจะแก้ความเครียด เราคงไม่ได้ไปสามารถไปแก้ได้ภายนอก หรือแก้ด้วยการที่จะหาบางสิ่งบางอย่างมาบรรเทามาเบาบาง อันนั้นทำได้ไม่เถียง แต่ว่ามันไม่สามารถแก้ความเครียดได้อย่างยั่งยืน การแก้ความเครียดได้อย่างยั่งยืน เรานำเสนอผ่านหลักคำสอนในพุทธศาสนาก็คือ เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าความเครียดนั้นมาจากสมุทัยตัวไหนก็คือกามตัณหา ภวตัณหา หรือวิภวตัณหา เมื่อเราสามารถวิเคราะห์เจาะลึกได้แล้ว เราก็นำหลัก อริยมรรคมีองค์แปด โดยเฉพาะอริยมรรคข้อที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิเข้าไปบริหารจัดการ แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติและการสื่อสารต่างๆ จนสามารถทำให้เราอยู่ในอยู่กับความเครียดได้อย่างเข้าใจ แน่นอนความเครียดไม่มีทางหนีไปไหน แต่เราสามารถจะอยู่กับความเครียดได้อย่างสบาย เรียกกันว่าสบายทั้งที่เครียด เครียดแต่ก็ไม่เครียดมาก อันนี้คือก็ขอธรรมสวัสดี พร้อมในพร